สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าจังหวะแรกที่ซ้อมองเห็นดวงดาวนะครับซ้อต้องบอกว่าใจหนึ่งก็คิดในเชิงบวกอีกใจหนึ่งก็คิดในเชิงลบนะฮะในเชิงบวกคืออะไรนะครับก็คงต้องบอกว่ากำลังของคนที่เกิดวันอังคารนั้นดูจะเข้มข้น นะครับมีกำลังในชะตานะครับเกือบตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนะฉะนั้นก็ยังเป็นผลดีกับคนที่เกิดวันอังคารในการที่จะทำมาหากินในเรื่องของการจะคาดหวังในสิ่งต่างๆในชีวิตนะครับอยู่พอสมควรรวมไปถึงการโคจรของดาวศุภเคราะห์ก็ยังเป็นคุณกับดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารอยู่มากพอสมควรแต่ไม่ได้มากที่สุดแต่ไม่ได้มากที่สุดแต่ถือว่าดีนะครับฉะนั้นการคาดหวังในความสำเร็จของคนที่เกิดวันอังคารยังพอคาดหวังได้แต่สิ่งหนึ่งนะครับสิ่งสิ่งที่ซ้ออาจจะเป็นกังวลใจนะครับในวันที่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด ของเดือนพฤษภาคมนี้ท่านใดที่มีความจำเป็นในการเดินทางหรือใช้ยวดยานพาหนะใดๆก็ตาม ควรต้องพึงระมัดระวังอย่างแรงเลยนะฮะอย่างแรงนะฮะนะครับฉะนั้นมีโอกาสไหมที่จะอุบัติเหตุนะครับมีโอกาสนะครับหลายๆคนซ่อมบ้านซ่อมรถหลายๆคนมีเหตุจำเป็นต้องสิ้นเปลืองนะครับในเรื่องของเงินทองกับคนในครอบครัวบางประการได้ไหมบอกว่าได้นะครับฉะนั้นก็คงคงต้องฝากเตือนของคนที่เกิดวันอังคารนะฮะแต่มันมีข้อดีนะครับนะฮะในเรื่องของเงินเรื่องของทองนะครับว่าเฮ้ยคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมันมีกลิ่นไอในเรื่องของเงินทองดีแต่จุดที่ยังเป็นกังวลใจอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นในเรื่องของภายในครอบครัวมีโอกาสจะกระทบกระทั่งมีโอกาสที่จะวุ่นวุ่นวายวายมีเรื่องที่ต้องกุ้มอกกุ้มใจมีเรื่องที่ต้องหนักอกหนักใจหรือไม่นะครับทั้งเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องพ่อเรื่องแม่เรื่องพี่เรื่องน้องนะครับยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่ในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับคนที่เกิดวันอังคารหลายๆท่านเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่คาดหวังได้มากสำหรับในเรื่องเงินเรื่องทองใครที่จะ มองในเรื่องของเงินเดือนขึ้นมองในเรื่องของการค้าการขายมองในเรื่องอะไรก็ถือว่าคนที่เกิดวันอังคารก็จะเป็นผลดีพอมองในเรื่องของเงินดีหมายว่าเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันอังคารต้องดีด้วยใช่หรือไม่ ก็ต้องบอกว่าใช่นะครับโดยเฉพาะจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับคนที่เกิดวันอังคารนั้นมีทิศทางของความสำเร็จในเรื่องของการงานมากพอสมควรฉะนั้นจากเดือนพฤษภาคมนี้ไปนะครับก็คิดว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานและก็การเงินแต่ก็คงขอฝากเตือนนะครับว่าเฮ้ยมันเหนื่อยไหมมันหนักไหมมันวุ่นวายไหมหรือมันมีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมยังไงก็ต้องมีครับเพราะว่าคนที่เกิดวันอังคารนะครับมันมีความกระตือรือร้นสูง พอมันมีความกระตือรือร้นสูง มันจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ง่าย ฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของการงานเอาไว้ให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับคนที่เกิดวันอังคารนะครับก็ยังไปในทิศทางที่เป็นคุณกับดวงชะตาอยู่ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้การที่จะอยู่กับคนรักการที่จะเอาใจคนรักการที่จะ มองในเรื่องของความรักที่ดูแจ่มใสนะครับสดใสซับซ่านนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารและใครที่กำลังจะง้อเมียง้อ สามีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับรีบง้อเลยนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะพากันไปรำลึกความหลังนะฮะเคยพากันไปดินเนอร์ที่ร้านอะไรดูหนังครั้งแรกโรงอะไรนะครับหรือพากันไปเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกที่ไหนก็อาจจะมีการรำลึกความหลังกันในเดือนพฤษภาคมได้ฉะนั้นก็ยินดีกับคนที่เกิดวันอังคารทุกๆท่านนั่นคือทั้งหมดของเดือนพฤษภาคมขอให้โชคดี